คุณเคยสงสัยไหมว่า พญามารที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงคือใคร บางคนบอกว่าเป็นเทพผู้มีฤทธิ์ บางคนบอกว่าเป็นผีร้าย บางคนว่าไม่มีจริง หรืออาจเป็นเพียงความชั่วในใจมนุษย์ แต่ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า มารนั้นมีอยู่ห้าประเภท และมารที่ร้ายแรงที่สุด ไม่ใช่ใครอื่น แต่อยู่ในใจของเราเอง วันนี้เราจะพาคุณไปฟังบทสนทนาระหว่างพระอานนท์กับพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่จะเปิดเผยความจริงของพญามารให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา พระอานนท์เคยทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พญามารที่ปรากฏในพุทธประวัติ ที่ปรากฏตัวต่อต้านพระองค์ก่อนตรัสรู้ แท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ เป็นสิ่งที่มีตัวตนจริง หรือว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย เป็นเทพ หรือเป็นเพียงความคิดหนึ่งในใจมนุษย์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสตอบว่า อานนท์ มารนั้นมีอยู่จริง แต่มีหลายประเภทด้วยกัน ไม่ใช่มีเพียงแค่รูปเดียวเท่านั้น พญามารที่เราเห็นว่าเป็นเทพมีฤทธิ์นั้น เป็นเพียงหนึ่งในห้ามารที่เราจะต้องรู้เท่าทัน และละให้พ้นจากอำนาจของเขา มารทั้งห้านั้น พระองค์ตรัสว่า ได้แก่ กิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร มัจจุรมาร และเทวปุตรมาร กิเลสมาร คือมารที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง คือราคะ คือความโลภ โกรธ คือความโกรธ โมหะ คือความหลง ความอิจฉาริษยา ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ทั้งหมดนี้ รวมเรียกว่า กิเลสมาร มารที่น่ากลัวที่สุด คือกิเลสที่เราไม่รู้ตัวว่าอยู่ในใจเราเอง ทุกครั้งที่ใจเราหลง คิดผิด ทำผิด พูดผิด เพราะโลภ เพราะโกรธ เพราะหลง นั่นคือเวลาที่เรากำลังถูกพญามารครอบงำโดยไม่รู้ตัว เมื่อใดที่เราโกรธขึ้นมาแรงๆ อยากด่าคน อยากเอาคืน เมื่อใดที่เราอยากได้ของที่ไม่ใช่ของเรา อยากเด่น อยากดัง อยากเอาชนะคนอื่น ทั้งหมดนั้นคือกิเลสมารกำลังแผ่พลังงานอยู่ในใจเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ตัดกิเลสได้ ย่อมตัดอำนาจของมารได้โดยสิ้นเชิง ขันธมาร คือมารที่เป็นรูปธรรม คือตัวเรานี่เอง ร่างกายและจิตใจที่เป็นขันธ์ห้า ประกอบด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทั้งหมดนี้เป็นของปรุงแต่ง ไม่เที่ยง แต่เราไปยึดถือว่านี่คือตัวกู ของกู จึงกลายเป็นเครื่องมือของมารในการล่ามโซ่เราไว้ให้อยู่ในวัฏสงสาร หากเราเจ็บป่วย หากเรากลัวความแก่ กลัวความตาย หากเราเศร้าเพราะสิ่งที่ร่างกายประสบ สิ่งที่ใจรู้สึก แล้วเราไม่รู้เท่าทัน เราก็อยู่ในอำนาจของขันธมาร ผู้ใดเห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ผู้นั้นจะพ้นจากอำนาจของขันธมารได้ อภิสังขารมาร คือมารที่อยู่ในเจตนา การปรุงแต่งทั้งหลายที่ก่อให้เกิดกรรม เช่น คิดโลภ คิดแค้น คิดอยากทำร้าย คิดปรุงแต่งวางแผนไม่ดี ทั้งหมดนี้คือต้นทางของการสร้างกรรมที่ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป สังขารไม่ใช่แค่คิดลอยๆ แต่เป็นพลังกรรมที่นำไปสู่การเกิดใหม่ คือเหตุแห่งภพชาติ หากเราไม่รู้เท่าทันกระแสคิดของตัวเอง เราอาจกำลังสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว มารในรูปของสังขารจึงน่ากลัวยิ่งเพราะมันอยู่เงียบๆ ในใจในขณะที่เรากำลังคิด ว่าจะพูดอย่างไร ทำอย่างไร คิดวางแผนใดที่เกิดจากอกุศลเจตนา เท่ากับเราเปิดทางให้มารอีกครั้ง มัจจุรมาร คือมารที่เป็นความตาย ความตายไม่ใช่ศัตรู แต่คือสิ่งที่มารใช้ข่มขู่เรา คนที่กลัวตายมากๆ จะไม่กล้าทำความดี ไม่กล้าบำเพ็ญเพียร ไม่กล้าออกจากกรอบของความสะดวกสบาย เพราะกลัวว่าจะต้องเผชิญความลำบากหรือเสียชีวิต มัจจุรมารจึงไม่ใช่เพียงความตายทางกาย แต่คือความหลงกลัว การเปลี่ยนแปลง กลัวความเสื่อมสลาย หากเราฝึกเจริญมรณสติ ระลึกถึงความตายทุกวัน จนเข้าใจว่าชีวิตนี้สั้นนัก ไม่ควรประมาท เราจะไม่ตกเป็นทาสของมัจจุรมาร เทวปุตรมาร คือพญามารผู้มีฤทธิ์มีชื่อว่าวสวัตตี อยู่ในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ตามพระไตรปิฎก ท่านเป็นเทพผู้ปกครองบริวารมากมาย และเป็นมารองค์เดียวที่มีรูปลักษณ์เป็นบุคคล ซึ่งเคยปรากฏตัวต่อพระโพธิสัตว์ ในวันที่พระองค์จะตรัสรู้ เพื่อขัดขวางไม่ให้บรรลุธรรม พญามารองค์นี้ยังเคยมาเยาะเย้ยพระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้แล้วเช่น ตอนที่พระองค์จะปรินิพพาน พญามารก็มาเร่งว่า เวลาของท่านหมดแล้ว จงเสด็จปรินิพพานเถิด พระพุทธเจ้ากลับยิ้มอย่างสงบและตรัสว่า เราเองจะกำหนดเวลาเอง มิใช่ใครจะมาเร่งเราได้ พญามารแม้มีฤทธิ์ แต่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะได้ด้วยจิตที่หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหมด พระองค์ตรัสว่า อานนท์ มารจะครอบงำใครได้ก็ต่อเมื่อ ผู้นั้นยังมีตัณหาอุปาทาน ยังหลงยึดถือ ยังมีกิเลสในใจ แต่ผู้ใดเห็นธรรม ผู้ใดละอวิชชา และเห็นอริยสัจสี่ได้ชัดเจนผู้นั้น มารทั้งหลายไม่อาจครอบงำได้อีกต่อไป เพราะมารไม่ได้อยู่ภายนอก แต่มารอยู่ในใจเราเอง วันนี้เรามาศึกษาธรรมะเพื่อรู้เท่าทันมารทั้งห้า รู้เท่าทันว่า ทุกครั้งที่เราเผลอหลง เรากำลังเปิดทางให้พญามาร เราต้องไม่โทษสิ่งภายนอก แต่กลับมาพิจารณาว่ามารในใจเราคืออะไรบ้าง มันหลอกเราอย่างไรบ้าง มันใช้รูปสวย เสียงเพราะ คำชมความสุขปลอมๆ มาหลอกเราอย่างไรบ้าง เราจะฝึกตนจนวันหนึ่ง มารไม่มีช่องทางได้อีกต่อไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่แค่เอาชนะผู้อื่น แต่คือการเอาชนะตนเอง เอาชนะกิเลสในใจ เอาชนะมารที่แฝงอยู่ในทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกวันคือสนามรบกับพญามาร ทุกลมหายใจคือโอกาสของการมีสติ มีปัญญา และเป็นอิสระจากอำนาจของมารทั้งปวง ขอให้เราทุกคนใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอาวุธแห่งปัญญา เป็นแสงสว่างแห่งใจ และเป็นพลังในการเผชิญทุกมารทั้งห้าในชีวิตนี้ อย่างกล้าหาญ มีสติรู้เท่าทัน และพร้อมจะละวางสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งปวง พญามารจะไม่มีอำนาจในใจเราอีกต่อไป เมื่อเราตื่นรู้ด้วยธรรมะ